ตั้งเทียนไหวแล้วก็บูชา ลูกจะไหว้เทพาอารักษ์จักรพันธ์ทั่วทุกชั้นฟ้า ทุกหน่วยหินทุกห้อง ช่วยชี้ช่องพระมรคา ขอเชิญพ่อนาฏญาตรามารับเอาเครื่อง บูชาหน่อยเถิดในวัน นี้ เออเออเออบูชามารับเอาเครื่อง บูชาหน่อยเถิดในวัน นี้พอไหว้ครูเสร็จสับลุกขึ้นขยับเอาท่าใครรักจะเต้นแล้วเต้นเข้ามา เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครรักจะเต้นแล้วก็เต้นเข้ามาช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 าเอชา มาเล่นเพลงปมไก่จนผู้ใดเอ่ยยอก เงินบาทแล้วก็ไม่ถึง เงินสลึงก็ไม่ออกอุ้ยจะมาปล่อยทีเด็ดแก่เคล็ดขัดยอกเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะมาปล่อยทีเด็ดแก่เคล็ดขัดยอกชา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 เอชา ชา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 เอชา ถึงเวลาจะมาร้องกันเป็นทำนองปบไก่ เพลงปบไก่มีมาช้านานเป็นเพลงพื้นบ้านของไทย เพลงปบไก่ของราชบุรีถ้ามองอย่างนี้จำไว้ เพลงปบไก่อำเภอวัดเพลงบ้านเวียงทุนเองไม่ไกล ถึงพวกเราเป็นเยาวชนพวกเราทุกคนเต็มใจ เพราะเราเห็นคุณค่าจึงมาหัดเพลงปบไก่ช่วยกันรักษาอย่าให้สูญหายไป เอ้ยเธอเอ้ยช่วยกันรักษาอย่าให้สูญหายไปชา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 เอชา ถิ่นวัดเพลงเรามีคำขวัญเรามีกล่าวขาน ถิ่นเพลงปมไก่แควอ้อใช้ไร้ผ่านยังผลไม้รสดีมากมีขนมโบราณ นมัสการเจ้าพ่อหลักหินประจำท้องถิ่นสถาน งามศิลป์โบสถ์ร้อยปีโบสถ์คิดที่มีมานาน รักษาสืบไว้ให้ถึงลูกหลาน เอ้ยเถิดเอ้ยรักษาสืบไว้ให้ถึงลูกหลานชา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 เอชา ชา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 เอชา โรงเรียนจรูญศรีอยู่ที่อำเภอวัดเพลง การศึกษาขั้นพื้นฐานวิชาการแล้วก็เก่ง ฝึกนักเรียนให้รู้รักทุกคนกระฉับกระเฉง ใช้คุณธรรมนำวิชาเพื่อพัฒนาตนเอง วิถีพุทธวิถีธรรมต่างน้อมนำรีบเร่ง ทุกวันพระต้องเข้าวัดฝึกปฏิบัติข้ามเข่ง ใช้ชีวิตแบบพอเพียงไว้รอเลี้ยงตนเอง วัฒนธรรมประเพณีไทยรักษาเอาไว้ตะเบง โรงเรียนจรูญศรีอยู่ที่วัดเพลงเอ้ยเถิดเอ้ยโรงเรียนจรูญศรีอยู่ที่วัดเพลงชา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 เอชา โรงเรียนจรูญศรีวิทยา ประชานุกูล เจิดจำรูนคุณค่า มหาศาล รำลึกพระคุณคุณจรูญศรีสุคนธมาน บังเกิดสถานการศึกษา สง่างาม ครูสอนดีนักเรียนเด่น เน้นมาตรฐาน ทุกทุกด้านแคล่วคล่อง ไม่ต้องถาม เพราะร่วมมือทั้งราชรัฐ วัดวาอาราม จึงสมนามจรูญศรีวิทยา ประชานุกูล ลำดับต่อไป